ตอนนี้ map ไซตามะอัปเดตแล้วนะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงของวันอาทิตย์นะทุกคน แบบไซตามะได้อัปเดตแล้วมี skill กระบองเหล็กเข้ามานะทุกคนนี่ มาดูพร้อมกันเลยทุกคน แต่คิวผมก็โดนรีเหมือนกันนะทุกคน ตอนแรกมันสามพันกว่าคิวนะเหลือแค่สี่คิว นี่ส skill ใหม่แค่ skill เดียวไอ้เหี้ย เออคืออะไรวะอุ้ยเย้เท่ ไอ้เหี้ยโคตรเท่อืมโอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเวอร์ เอ้ย cooldown โคตรเร็วเลยนะทุกคน นี่ต้อง เอ๊ะซ้ำแล้วเอ้ยนี่นี่มึงโดนกูมึงโดนกูมึงโดนกูพวกมึง โดนเซิร์ฟนี้ไม่ไม่มีใครใช้กระบองเหล็กเลยทุกคน มึงโดนกูมึงโดนกู เอ้าว้าวอ๋อว่าแล้วทำไมกูเดาไวใช้ระยะใกล้เอง แน่ ต้องเก็บใหม่แล้วทุกคน อ่าใครเป็นหนูทดลองให้กูมาทีนี้ skill สาม เอ้ยนี่ไงโดน เจ็ดเค ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวกูเดินไม่นู่นเลยทุกคนเหี้ยผมนึกว่า skill หนึ่งไซตามะถ้าปิดฉากกระเด็นโคตรไกล อืมอืมอืม อืมลากไปลากไปตรงกลางลากไปตรงกลาง อืมมาหนูทดลองคนต่อไปมึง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 นี่เอ้าเหี้ยว้าวจบเลย มา นี่ไงอืม โอ้เอาโอ้ยเฮียโคตรแรงวู damage เฮียเลือดแดง กระเด็นไปนู่นโอ้เอาเอาเอาเฮียตัว bug ไปนู่นเลย มาทุกคนมาดูแอนิเมชันใหม่ รู้สึกว่าต้องใช้ skill หนึ่งไม่โดนนะทุกคน เฮ้ย นี่ไงไม่โดนนี่ อืมไอ้ชาร์จลงพื้นโอ้โห ตายหมู่เฮ้ยเฮียตายหมู่เฮีย skill โคตรเบา มาดูใหม่อีกรอบนะทุกคน นะไม่ต้องไม่ต้องใช้ให้โดนนะนี่ เจเค โคตรเฟี้ยวใช้กลางหมูเลย อืมชาร์จลงพื้นอืม โอเคทุกคนอัปเดตก็คงมีเพียงเท่านี้นะ skill ใหม่แค่เพิ่มมา skill เดียวผมนึกว่าเพิ่มมาสอง skill นะ จีน้อยก็มีถ้าแอนิเมชันใหม่นะถ้าเราใช้ไม่โดนก็จะชาร์จลงพื้นแทนนะทุกคน อ่าไปเจอกันใหม่คราวหน้าทุกคนไอ้คิดเห็นยังไงกับอัปเดตนี้ คิดว่ากระบองเหล็กเท่เปล่าใครอยากได้เร็วๆนี้เนี่ยก็จะต้องรอไปก่อนนะทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน